ดาวพระพฤหัสนี่นะครับเป็นดาวคุณธรรมนะจะคอยช่วยเหลือทุกๆลัคนาไม่ว่าจะเกิดในลัคนาราศีใดก็ตามแต่พระพฤหัสนี่นะครับถ้าลองอ่านในตำแหน่งหลายๆอย่างแล้วนะครับจะเห็นว่าให้คุณดวงชะตาทุกๆลัคนาทั้งสิ้นนะครับดังนั้นการที่ดาวพระพฤหัสมานะชอบบุญชอบกุศลชอบคนทำดีใครที่ทำดีเอาไว้นะชีวิตจะพลิกไปในทางที่ดีใครที่ทำไม่ดีเอาไว้พระพฤหัสก็จะมาให้โทษนะครับในดวงชะตาแต่ละลัคนานั้นจะได้ดีหรือว่าจะได้ร้ายอย่างไรนะครับลองรับชมรับฟังกันในคลิปครับ สวัสดีครับชาวลัคนาราศีมังกรทุกคนทุกท่านครับ ดาวที่จะทำการย้ายเรือนนะครับอีกดวงหนึ่งนะครับก็คือทางด้านของดาวพระพฤหัสนะฮะซึ่งดาวพระพฤหัสนะครับมาจากตำแหน่งสองตำแหน่งนะฮะซึ่งก็จะให้คุณในเรือนชะตาในส่วนส่วนหนึ่งแล้วก็ให้โทษด้วยนะฮะในส่วนส่วนหนึ่งแต่ก็มองว่าจะให้คุณดีนะครับในเรือนชะตาซะมากกว่านะฮะเรามาดูในส่วนของดาวพระพฤหัสในช่วงแรกก่อนนะฮะในช่วงแรกเลยนะครับดาวพระพฤหัสจะทำการย้ายเรือนในวันที่สิบสามพฤษภาคมนะฮะเวลาประมาณ ยี่สิบสามจุดศูนย์เจ็ด นะครับนาฬิกา ช่วงค่ำนะฮะวันของวันที่สิบสามเนี่ยนะ ดาวพฤหัสนะครับมาจากเจ้าเรือนแรกก่อน คือเจ้าเรือนของภพวินาศนะนะฮะของ เรือนชะตาลัคนาราศีมังกร วินาศนะเนี่ยนะครับกำลังจะตกไปอยู่ในเรือนของภพอรินะฮะให้กับเรือนชะตานะฮะเพราะฉะนั้นวินาศไปตกอรินะวินาศไปตกอริเนี่ยท่องไว้เลยนะ วินาศก็แปลว่าความเสียหาย เราแปลเรื่องเสียก่อน นะวินาศแปลว่าความเสียหาย ไปตกอรินะครับศัตรูหมู่ภัยอ่านั่นก็แปลว่าใครก็ตามแต่นะครับที่คิดมาต่อกรกับชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยนะ ก็จะโดนดาวพระพฤหัสไปตกวินาศใช่ไหมพระฤหัสเนี่ยนะฮะหมายถึงว่าวินาศคือว่าเสียหายเพราะฉะนั้นเสียหายไปตกศัตรูเสียหายไปตกศัตรูนะฮะศัตรูจะแพ้ภัยนะเราเราแปลแบบแบบซื่อๆนะผมก็แปลแบบง่ายๆนะศัตรูจะแพ้ภัยไปนะครับดังนั้นใครที่คิดมาทำร้ายทำลายชาวลัคนาราศีมังกรนะจะแพ้ภัยไปทั้งสิ้นนะและจะแพ้ภัยแบบนี้จริงๆเหรอจะทำภัยโทษภัยให้มันหมดไปแบบนี้จริงๆเหรอต้องตอบว่าจริงแต่เฉพาะคนนะฮะเพราะว่าดาวพระพฤหัสเนี่ยนะครับเป็นดาวของ สุภเคราะห์นะเป็นดาวของผู้หลักผู้ใหญ่เป็นดาวของบุญกุศลนะครับบางคนก็บอกเป็นดาวของเทวดาประจำตัวที่คอยรักษาให้กับลัคนาราศีมังกรนะฮะดังนั้นเนี่ยดาวพระพฤหัสชอบอะไรล่ะก็ต้องบอกว่าชอบคนดีใช่ไหมชอบคนทำบุญชอบคนทำมีศีลธรรมมีศีลทานต่างๆนะฮะพระฤหัสจะไปช่วยเฉพาะนะบุคคลที่เหมือนปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมาโดยตลอดนะแล้วเกิดในลัคนาราศีมังกรนะครับชอบทำบุญอะไรแบบนี้นะ ก็เลยจะไปช่วยปัดเป่าอุปสรรคต่างๆนะฮะฉะนั้นศัตรูหมู่ภัยคนนินทาคนว่าร้ายต่างๆก็จะถูกกำจัดออกไปนะฮะพระไปตกในตำแหน่งอริในลักษณะแบบนี้ช่วงต้นนะก็คือสิบสามพฤษภาคมเรื่อยยาวไปถึงประมาณเดือนตุลาคมเนี่ยนะฮะก็ถือว่าเป็นช่วงที่ ลัคนาราศีมังกรมีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทางนะฮะไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไกลไปต่างประเทศ บริษัทส่งไปนะฮะไปอยู่ตาม ภูเขาเกาะเขาอะไรนะ ไปอยู่ตามแบบแหล่งท่องเที่ยวอะไรก็ตามแต่เพื่อไปดูงานน่ะไม่ได้ไปเที่ยวนะให้ไปดูงานให้ไปทำงานนะฮะไมาจะต่างประเทศหรือจะในจะใกล้อะไรก็ตามตามตามแต่เนี่ยนะครับ ด้วยเหตุผลว่าพระฤหัสอีกตำแหน่งหนึ่งมาจากเรือนภพสาชะไงนะเพราะฉะนั้นวินาศนะสหัชชะอรินะฮะในเรือนชะตานะการเดินทางไปในที่ไกลๆนะไปแล้วลำบาก นะดังนั้นเนี่ยเป็นอะไรแก้เคล็ดหน่อยนะถ้าใครแบบไม่ได้ไปไหนเดี๋ยวจะมีเหตุให้แบบไปลำบากนะก็เหมือนแบบว่าพาครอบครัวพาคนในครอบครัวไปทำบุญไงอ่าเดินทางไกลไปท่องเที่ยวไปทำบุญที่นั่นที่นี่หน่อยอย่างเงี้ยนะครับอ่าเป็นวัดที่แบบธุรกันดารหน่อยจะได้มีความมงคลเสริมตามติดกลับมานะถึงตัวเรือนชะตาให้กับลัคนาราศีมังกรเห็นไหมก็เป็นการแก้เคล็ดง่ายๆเลยเพราะว่าเราก็ต้องแบบอ่าเหมือนราหูมาค้นทรัพย์เสียทรัพย์ พระฤหัสก็มาบ่งบอกว่าวินาศาชะนะ ไปตกอรินะฮะเพราะนั้นก็เหมือนเดินทางไปนะท่องเที่ยวไปกับเพื่อนก็ได้นะไปกับพี่น้องก็ได้คนในรอบตัวก็ได้นะไปร่วมกันทำบุญใช่ไหมก็ก่อเกิดบุญกุศลดีๆมาให้กับลัคนาราศีมังกรแล้วนั่นเองทีนี้นะครับมันต้องขออนุญาตดึงดาวอื่นมาเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคือทางด้านของดาวมฤตยูนะมฤตยูเนี่ยอยู่ในเรือนของภพปุตตะนะฮะของเรือนชะตาพอพระฤหัสย้ายออกมานะฮะอ่าก็เท่ากับว่าเหลือมฤตยูดวงเดียวแล้วนะซึ่งมฤตยูดวงเดียวเนี่ยนะครับก็ไม่ได้เอื้อมกำลังมาทำงานร่วมกันกับพระฤหัสไม่ได้เอื้อมกำลังมาทำงานร่วมกันกับทางด้านของดาวพระราหูแต่เขาก็จะทำหน้าที่นะฮะในเรื่องของว่าอ่าเหมือนลัคนาราศีมังกรบางคนมีลูกแล้วอะนะพอมีลูกแล้วทำงานมีรายได้ดีใช่ไหมพระราหูมาเสริมเสาร์ก็มาเสริมในช่วงที่ผ่านมานะปีนี้ราหูมาเสริมอีก ในเรื่องของทรัพย์ทรัพย์เงินเงินทองทองนะฮะก็เลยมีช่องทางในเรื่องของหาเงินหาทองเยอะๆใช่ไหมก็เลยเป็นส่วนจังหวะว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะฮะมีเกณฑ์ที่ดาวมฤตยูเนี่ยให้เหมือนไปโคจรไปซื้อที่ที่ห่างไกลแดนไกลนะฮะไม่ว่าจะได้มาจากใครก็ตามแต่นะได้จากทั้งตัวเราเองได้จากคนอื่นให้หรืออะไรก็ตามแต่ได้มาจากมรดกก็ได้อย่างเงี้ยนะฮะอ่าก็มีเกณฑ์นะฮะในเรื่องของการแบบเดินทางไปดูที่ไปซื้อที่หรือว่ามีอยู่แล้วก็ปรับปรุงที่ต่างๆนี่นะครับ ให้ก่อเกิดนะฮะเป็นรายได้เพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นในอนาคตหรือเป็นของสะสมอ่ะนะมีอยู่แล้วไม่ได้ใช้ก็ซื้อทิ้งเอาไว้ก่อนไปปลูกอะไรทิ้งเอาไว้นะฮะเพื่อให้ได้เป็นผลผลิตกลับมาในอนาคตนะฮะดาวนะฮะพฤหัสเองเนี่ยครับก็เป็นตัวบ่งบอกร่วมกับดาวมฤตยูนะฮะร่วมกับดาวพระราหูว่ามีเกณฑ์จะได้ทรัพย์เพิ่มเติมนะซึ่งเป็นที่ที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์อย่างแบบทุกวันทุกวันหรอกนะแต่เป็นของสะสมนะที่จะเพิ่มเติมเข้ามานะฮะเริ่มตั้งแต่ทางด้านของ อ่าเดือน อ่านี่แหละพฤษภาคมเป็นต้นไปเลยที่ดาวพฤหัสท่านทำการย้ายเรือนนะฮะอาจจะไปท่องเที่ยวต่างๆแล้วก็เห็นที่เห็นทางอะไรเขาประกาศขายเออแล้วมองแล้วว่ามันมีมุมในการทำเงินได้นะเพราะว่ามังกรเองนะเป็นลัคนาอยู่ในเรือนราศีการงานใช่ไหมเป็นลัคนาที่มีเสาอยู่ในเรือนการเงินนะเพราะฉะนั้นเวลาจะซื้ออะไรมันต้องเอามาเป็นประโยชน์ได้เอามาสร้างรายได้ได้ในอนาคตอะที่แบบว่าแก่ๆแล้วจะไปอยู่ทำเงินทำรายได้ได้นะหรือว่าซื้อเป็นมรดกตกทอดนะให้กับลูกๆหลานๆได้นะครับมันก็จะมีในส่วนส่วนนี้นะครับเพิ่มเติมเข้ามาให้กับเรือนชะตาของลัคนาราศีมังกรด้วยนั่นเองทีนี้นะครับพอดีแวบขึ้นมาในหัวนะก็อย่าลืม ทำกุศลนะเวลาเดินทางไปก็ซื้อหนังสือสวดมนต์นะฮะมนต์พิธีนะ เอาหนังสือสวดมนต์ไปถวายตามวัดวาอารามนะให้ชาวบ้านชาวช่องหรือว่าพระภิกษุสงฆ์ตามถิ่นทุรกันดารได้ใช้นะฮะก็จะถือว่าเป็นความมงคลเสริมเติมให้กับลัคนาราศีมังกรตลอดทั้งปีหกแปดนี้ด้วยดาวพระพฤหัสนะครับทีนี้อย่าลืมนะว่าย้ายเรือนสามครั้งนะฮะช่วงต่อไปที่ท่านจะย้ายเรือนอีกทีหนึ่งก็คือโคจรมาเล็งลัคนาให้กับเรือนชะตาลัคนาราศีมังกรพระฤหัสเองก็จะมาตกนะในตำแหน่งของภพปัตตนินะครับให้กับเรือนชะตานะฮะ ภพปัตตนิเนี่ยนะครับหมายถึงความรักนะคู่ครองคนรักอย่างนี้นะครับอ่านั่นหมายความว่าในปีปีนี้นะครับบางทีเรามีแฟนนะมังกรเนี่ยมีมีแฟนอ่าและบางทีคู่ชีวิตของเราเดินทางไกลนะไปทำงานที่ต่างถิ่นต่างแดนหรือว่าอ่าห่างร้างกันไปแล้วนะสักช่วงจังหวะหนึ่งนะฮะเพราะนั้นพอดาวพฤหัสโคจรมาเล็งลัคนานะเล็งลัคนานะฮะก็มีเกณฑ์ในเรื่องของชะตาชีวิตคู่ชีวิตนะฮะเก่าๆจะกลับมาพบปะมาเจอกันนะฮะมาชวนร่วมลงทุนมาชวนมาชวนทำธุรกิจก็ได้นะฮะรวมถึงว่าเพื่อนพี่น้องนะเพื่อนเรานะเพื่อนพี่น้อง ในปีปีนี้นะครับ มา เจอกันนะมาคุยกันเอาอยู่ดีคนนั้นมีไอเดียทำธุรกิจแบบนี้คนนี้มีช่องทางทำธุรกิจแบบนั้นนะฮะ ตามดาวพระราหูที่ท่านโคจรมาก่อนหน้านั้นแล้วนะฮะก็เลยมาชวนกันร่วมหุ้นนะครับมาชวนกันร่วมลงทุนนะฮะในปีปีนี้นะก่อเกิดความเจริญก้าวหน้าก่อเกิดความมั่นคงต่างๆนะให้กับเรือนชนาของลัคนาราศีมังกรแต่ในข้อดีมันก็ต้องมีข้อเสียด้วยนะฮะว่าถ้าปีปีนี้นะลัคนาราศีมังกรเนี่ยหาแต่เงินทำแต่งานหาแต่เงินทำแต่งานนะและบางทีมันเครียดอะนะอารมณ์ร้อนๆแรงๆนะครับต้องระมัดระวังในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับของความรักของคนในครอบครัวด้วยนะฮะบางครั้งเนี่ยนะมันทำมันต้อง balance นะฮะทำทุกๆสิ่งทุกๆอย่างให้สมดุลนะครับเวลาเราเครียดเราก็เครียดกับงานนะกลับมาบ้านแล้วก็อย่ามาระเบิดกับคนในครอบครัวนะไม่งั้นเดี๋ยวจะมีปัญหาในเรื่องของความรักเกิดขึ้นมาได้นะฮะแต่การที่ดาวพระพฤหัสโคจรมาเล็งลักในช่วงท้ายๆปีนะฮะเดือนตุลาเป็นต้นไปจนถึงประมาณยี่สิบสามธันวาเลยนะฮะ ช่วงประมาณนั้นเนี่ยนะครับก็ถือว่าจะเจริญดีว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่มาอุปถัมภ์ค้ำชูมีคนมาคอยช่วยเหลือบางทีบริษัทก็ส่งเราเลยนะไปอยู่ต่างประเทศเลยนะไปอยู่ต่างประเทศสักพักหนึ่งเดินทางไกลไปอีกนะฮะเพราะฉะนั้นดาว ปีนี้นะค่อนข้างที่จะมีเรื่องของการเดินทาง บ่อยๆนะฮะในเรื่องโอกาสของช่องทางต่างประเทศการทำงานต่างแดนไกลนะฮะการซื้อสินทรัพย์อะไรต่างๆเข้ามาถือว่าลัคนาราศีมังกรยังคงดวงดีอยู่นะในดวงชะตาที่ดูจากภาพรวมในลักษณะแบบนี้แต่ถ้า ไม่เอาดวงเมืองมาเกี่ยวข้องนะเฉพาะเอาดวงมังกรอย่างเดียวนะมังกรเองก็จะมีแนวโน้มในเรื่องของ การพลิกวิกฤตต่างๆนะครับให้กลับกลายมาเป็นโอกาสให้กับเรือนชะตาของตัวเราเองได้นะฮะถือว่าเป็นพระราชมาให้คุณ ตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เลยครับขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์เกื้อหนุนดลบันดาลให้กับทุกๆลัคนาราศีเข้าถึงซึ่งพระนิพพานมีคุณธรรมมีคนคอยช่วยเหลือค้ำจุนมีบารมีบุญดีให้กับร้ายกลายเป็นดีให้กับจนกลายเป็นรวยให้มีกินมีใช้มีช่องทางมีโอกาสดีๆตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ครับ